ทำไมถ้าพวกเรากำลังสบายจงโบกมือพลัน เออนะครับ สวัสดีครับ
การพัฒนาแนวคิด เปิดใจ ปรับใจ เชื่อมใจ ด้วยบทละคร DNA อุ่นใจ เคยได้ยินไหมครับว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สอง ซึ่งเปรียบเสมือน safe zone ให้แก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมหาศาล สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักเปิดใจ ปรับใจ เชื่อมใจ แล้วสร้างบรรยากาศความอบอุ่นในการเรียนการสอน สำหรับกิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการจำลอง ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ Replication เป็นกระบวนการสำคัญในเซลล์สิ่งมีชีวิต โดยสมมุติให้ผู้เรียนแสดงบทละครเป็นสารหรือเอนไซม์สำคัญในขั้นตอนการจำลอง ดี เอ็น เอ แล้วให้ผู้เรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นรายกลุ่ม รูปแบบการจัดกิจกรรม เริ่มต้นโดยให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มศึกษาการจำลอง ดี เอ็น เอ จากช่อง ไบออส ไวกิ้ง บน YouTube ซึ่งเป็นช่องที่ครูผู้สอนจัดทำขึ้น จากนั้นเมื่อผู้เรียนสรุปการจำลอง ดี เอ็น เอ รายบุคคลเสร็จแล้ว ผู้เรียนเปิดใจแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนในกลุ่ม โดยให้เพื่อนในกลุ่มบอกเล่าขั้นตอนการจำลอง ดี เอ็น เอ ตามความเข้าใจ ให้เพื่อนในกลุ่มฟังอย่างเปิดใจ วนให้เพื่อนในกลุ่มได้นำเสนอทุกคน ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรับใจ โดยเพื่อนในกลุ่มทุกคนจะช่วยกันหาคำตอบ ข้อเท็จจริง และร่วมกันให้เหตุผลที่ถูกต้อง เมื่อมีเพื่อนในกลุ่มเข้าใจผิด ซึ่งขั้นตอนนี้ครูผู้สอนจะคอยรับฟัง และร่วมปรับใจไปพร้อมๆกับผู้เรียน ต่อไปจะเป็นขั้นตอนเชื่อมใจ โดยให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนช่วยกันออกแบบบทละครการจำลอง ดี เอ็น เอ โดยสมมุติให้เพื่อนในกลุ่มเป็นสารหรือเอนไซม์สำคัญในขั้นตอนของการจำลอง ดี เอ็น เอ เมื่อผู้เรียนออกมาแสดงบทบาทสมมุติหน้าชั้นเรียน เพื่อนต่างกลุ่มรับฟังอย่างเปิดใจ อีกทั้งคอยปรบมือให้กำลังใจกันระหว่างกลุ่ม ติชม ร่วมกันอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสรุปเนื้อหาสร้างองค์ความรู้ของตนเอง ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนกันระหว่างการทำกิจกรรม การจำลอง ดี เอ็น เอ เป็นกระบวนการสำคัญสำหรับการเพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิต การเจริญของตัวอ่อน การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดความแปรผันทางพันธุกรรม ซึ่งมีส่วนช่วยให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ การจำลอง ดี เอ็น เอ จะมีการแยกสายแม่แบบออกเป็นสองสาย และแต่ละสายจะสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ โดย ดี เอ็น เอ แม่แบบและ ดี เอ็น เอ สายใหม่ จะจับกันเป็นเกลียวด้วยพันธะไฮโดรเจน ดังนั้น หากผู้เรียนเกิดการสร้างพันธะที่เรียกว่า ความอุ่นใจ ในระหว่างตัวผู้เรียนด้วยกัน และกับตัวครูผู้สอน การเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล ผลจากการทำกิจกรรม ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาชีววิทยา ผู้เรียนมีความสุขในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ผู้เรียนสามารถคิด อภิปราย และแสดงความคิดเห็นได้อย่างอุ่นใจ การเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญ เป็นก้าวแรกเพื่อให้เกิดการปรับใจ ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และเชื่อมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง ก่อให้เกิดความอุ่นใจในการเรียนรู้ ผูกความรู้ คู่ความสุข ติดตัวผู้เรียนอย่างคงทน เหมือนดั่งเกลียวคู่ของ ดี เอ็น เอ
ถ้าใครอยากรู้มันถูกไหมหนึ่ง